แม้ช่วงนี้ก็ถูกแซวแบบไม่มีพักกันเลยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับนะคะหนุ่มฮอตของเราอย่างท็อปทศพลค่ะโดยส่วนมากนะคะที่ถูกแซวอยู่ขนาดนี้ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของสถานะหัวใจนั่นเองซึ่งก็เชื่อว่าแหละหลายต่อหลายคนที่ติดตามข่าวสารนะคะของหนุ่มท็อปก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะคะข่าวที่ว่ามีคู่จิ้นกับสาวก้อยอรัชพรนี่แหละคุณผู้ชมค่ะโดยก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่เพื่อนพ้องในวงการเนี่ยต่างก็ร่วมใจกันนะคะแซวอยู่บ่อยๆคู่นี้คุณผู้ชมรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยต่างก็แซวกันแบบฉ่ำๆพายเรือกันแบบสุดๆเลยล่าสุดนี้นะคะก็คือว่าทางด้านหนุ่มท็อปของเราเนี่ยได้มีการนะคะถูกแซวจากทางด้านพี่ฝนอีกแล้วซึ่งนะคะพี่ฝนเนี่ยได้มีการถามนะคะว่านิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรซึ่งในระหว่างนั้นเองนะคะพี่ฝนก็ได้ถามต่อด้วยว่าความหมายนะคะของนิ้วก้อยเนี่ยคือหนุ่มท็อปของเราก็หัวไวไวคุณผู้ชมบอกนะคะว่าเราเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบจูงเกี่ยวนิ้วกันไปนะคะแหมแหมแหมหนุ่มท็อปค่ะว่าแต่ว่าตอบดีนะคะเนี่ยอ่ะก็ยังไม่หมดนะคะพี่ฝนเนี่ยก็ถามต่อด้วยบอกนะคะว่านึกว่านิ้วก้อยเนี่ยมีความหมายมากกว่านี้ซึ่งท็อปเองคุณผู้ชมขาบอกนะคะว่าก็มีครับอยู่ข้างนิ้วนางอาหนุ่มท็อปค่ะว่าแต่ว่านะคะพูดมาแบบนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงล่ะคะเนี่ยแล้วก็หนุ่มท็อปของเราเองนะคะยังมีอาการที่เห็นชัดเจนชัดเจนอีกด้วยก็คือเสียอาการเขินเอามากๆเมื่อถูกถามถึงนะคะความหมายของนิ้วก้อยนั่นเองใดๆเนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะ เอฟ ซี แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะพร้อมใจกันแซวหนุ่มท็อปเนี่ยมากมายด้วยทั้งบอกแล้วว่าความหมายนะคะของนิ้วนางเท่ากับเฮ้ยอยู่กับเราไหมนิ้วก้อยเท่ากับอยู่ข้างนิ้วนางพอนะคะบางก็บอกอีกนะคะว่าน่ารักดีนิ้วก้อยอยู่ข้างนิ้วนางฉันเกือบตายนะคะนิ้วก้อยอยู่ข้างนิ้วนางแน่อยู่ข้างนิ้วนางนะคะบางก็บอกอีกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเอาเฮ้ยนะคะอยู่ข้างนิ้วนางถ้าดูแลความรู้สึกนะคะโอ๊ยตอบคำถามเก่งสุดๆพ่อท็อปดูเขินๆนะคะนึกว่านิ้วก้อยอยู่ในใจนะคะดูแลความรู้สึกสนุกฟังเพลินมากนะคะอยู่ข้างนิ้วนางด้วยตอบคำถามได้น่ารักมากนะคะว้ายเขินโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่านะคะแฟนๆเนี่ยต่างก็มีการเข้ามาแซวหนุ่มท็อปกันอย่างมากมายหลังจากที่เจ้าตัวนะคะมีการบอกแหละว่านิ้วก้อยเนี่ยอยู่ข้างนิ้วนางโอ้โหหนุ่มท็อปค่ะก็คือว่าตอบคำถามได้ดีเลิศเอามากๆเลยนะคะเนี่ยจนทำเอาคนดูคนฟังอย่างเราๆฟินตามๆกันไปเลยแหละก็เป็นว่าสำหรับใครนะคะที่ติดตามคู่ของหนุ่มท็อปกับสาวก้อยหลายๆคนเนี่ยที่เชียร์กันอยู่คุณผู้ชมอ่ะอนาคตข้างหน้านะคะสองคนนี้เขาจะเป็นมากกว่าจิ้นไหมเขาจะเป็นคู่จริงกันหรือเปล่าอันนี้นะคะพวกเราที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงยังไงก็เอาใจช่วยทั้งคู่ด้วยนะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยคือแหมน่ารักจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ